社奉行は普段、巫女さんたちの神事を手伝っています。それと。
ถ้าเนื้อเรื่อง Ayaka ที่ Mihoyo พยายามชู Ayaka ราวกับจะโปรโมทเพื่อที่ขายกาชาตัวละครเธอได้นั้น แท้จริงแล้วในเนื้อเรื่องนี้มีเบื้องหลังการจากลาอันน่าเศร้าอยู่ แล้วปิ่นปักผมที่ Ayaka ให้กับเรานั้นมีความหมายว่าอย่างไร เชิญพบกับทฤษฎีที่น่าสนใจในบทที่ 1 ดั่งฝัน ดั่งไฟฟ้าที่เหนือกาลเวลา ข้อมูลทฤษฎีนี้ผมได้พบบนเว็บบอร์ด Reddit Genshin Impact ของคุณ Ecthelien ซึ่งผมขอเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆของ Ayaka ให้ฟังก่อนนะครับ ในเนื้อเรื่อง Ayaka เริ่มจากเธอสงสัยคนที่ชื่อซึบากิที่เขียนในสมุดเล่มหนึ่งของคุณแม่ของเธอ ซึ่งเธอไม่เคยรู้จักชื่อนี้ แต่ในสมุดเล่มนี้แม่ของเธอเขียนถึงคนที่ชื่อซึบากิบ่อยมาก ซึ่งสาเหตุที่เธอมาขอให้เราช่วย เป็นเพราะว่าเธอได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของเราว่าเป็นคนดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และเชื่อถือได้ทั้งนักเดินทางยังเป็นคนนอกที่ไม่ใช่คนในอินาซึมะ เพราะเธอไม่ต้องการให้ความลับของเธอล่วงรู้ในหมู่คนในอินาซึมะ เธอจึงตัดสินใจสืบหาคนที่ชื่อซึบากิแบบเงียบๆของตัวเธอคนเดียว ในเนื้อเรื่องเธอกล่าวว่าเธอรู้ที่อยู่ของคนที่ชื่อซึบากิที่มีเขียนไว้ในสมุดของคุณแม่ของเธอ แต่ก่อนที่เธอจะไปหาคนที่ชื่อซึบากิ เธอต้องการที่จะเตรียมของขวัญไปให้ และเธอขอให้เราเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับด้วย เธอจึงพาเราไปที่ร้านตัดชุดของคุณโอกุระเมื่อไปถึงหน้าร้าน เธอจะเห็นป้ายเทศกาลของเมืองอินาซึมะ ซึ่งทางตัวละครเราจะชวน Ayaka ไปงานเทศกาลนี้ด้วย แต่เธอก็ปฏิเสธ และให้เหตุผลว่าเธอมีหน้าที่ต้องดูแลกิจการงานเทศกาล และไม่เหมาะสมที่เธอจะไปร่วมงานเทศกาลนี้ด้วย จากนั้น Ayaka ได้มอบแบบกิโมโนที่เธอออกแบบเองให้เจ้าของร้านตัดชุดดู เจ้าของร้านบอกว่าเธอสามารถตัดชุดให้ได้ แต่ติดปัญหาตรงเธอไม่มีผ้าไหมที่จะใช้ทำชุดนี้ ซึ่งเจ้าผ้าไหมที่เธอว่าคือ Silk Flower ที่พบได้เฉพาะเมืองหลี่ยู่เท่านั้น เธอจึงให้คำแนะนำมาว่าให้ลองไปสอบถามที่สมาคมการค้านานาชาติ ที่นั่นจะมีพ่อค้าพเนจรมาขายของจากต่างแดนอยู่ตลอด ก่อนที่ Ayaka จะไปที่สมาคมการค้านานาชาตินี้ เธอได้ขอให้คุณโอกุระเจ้าของร้านตัดชุด ช่วยทำสิ่งหนึ่งให้กับเธอ โดยที่ตัวละครหลักเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร เมื่อเราไปถึงสมาคมการค้านานาชาติ เราจะพบกับคุณคิริสุที่กำลังยืนกังวลกับบางอย่างอยู่ เราเข้าไปสอบถามจึงได้ความมาว่าสินค้าของเขาถูกพวกโจรโรนินขโมยไป Ayaka จึงช่วยคุณคิริสุเอาสินค้ากลับคืนมาจากพวกโจรโรนิน เมื่อเอาคืนมาได้สำเร็จไพมอนก็จะพูดถึงผ้าไหมที่กำลังหาซื้อ ซึ่งเจ้าสินค้าที่ถูกขโมยไปนี่แหละ คือผ้าไหมที่ Ayaka ตามหาอยู่พอดี คุณคิริสุจึงมอบผ้าไหมนี้ให้กับ Ayaka เป็นสินน้ำใจ เพื่อตอบแทนที่ Ayaka ทวงคืนของมาจากพวกโจรโรนินได้ Ayaka จึงนำผ้าไหมนี้ไปให้ร้านตัดชุด เมื่อนำไปให้ร้านตัดชุดแล้ว จึงไปทานอาหารข้าวเวลารอร้านตัดชุดให้เสร็จ เมื่อมาถึงร้านอาหาร ทาง Ayaka จะขอเวลาไปทำธุระบางอย่าง ในช่วงนี้ทำให้เราได้รู้เกี่ยวกับตัว Ayaka มากขึ้น จากคุณเจ้าของร้านอาหาร โดยเธอเล่าให้ฟังว่า Ayaka นั้นไม่ค่อยมีเพื่อนตั้งแต่เด็กๆ ด้วยความที่เธอนั้นสมบูรณ์แบบและได้รับการยกย่องจากทุกคนในอินาซึมะทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาคุยเล่นกับเธอนั่นเอง หลังจากนั้น Ayaka จะขอให้เราช่วยสอนทำอาหาร เพื่อให้เป็นหนึ่งในของขวัญที่จะนำไปให้คุณซึบากิ แล้วกลับมาที่ร้านตัดชุด ในตอนนี้เราจะได้รู้แล้วว่าสิ่งของที่ Ayaka ทำไว้อีกอย่างก็คือปิ่นปักผมนั่นเอง โดยเธอได้บอกไว้ว่าไว้เป็นสิ่งของแทนใจที่จะทำให้ไม่ลืมเธอนั่นเอง ตอนนี้ของขวัญที่เตรียมไว้ทุกอย่างพร้อมแล้ว จึงไปตามจุดหมายปลายทางที่ในสมุดได้บอกไว้ เมื่อไปถึงจะพบปริศนาให้เราได้แก้ เมื่อแก้ออกมาได้แล้ว เราจะพบกับสมุดเล่มหนึ่ง เมื่อ Ayaka อ่านสมุดเล่มนี้ทำให้เธอรู้ทันทีว่าแท้จริงแล้วเป็นสมุดที่แม่ของเธอเป็นคนเขียนขึ้นมาเอง ทั้งคนที่ชื่อซึบากิก็คือนามแฝงของแม่เธอด้วยเช่นกัน ในไดอารี่เล่าถึงแม่ของเธอว่าเมื่อเธอแทนตัวเองด้วยซึบากิ เธอจะเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่เมื่อเธอใช้ชื่อว่า Kamisato Kayo เธอก็จะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบหน้าที่ในตระกูลของเธอ กล่าวได้ว่าแม่ของเธอนั้นมีทั้งด้านที่อ่อนโยนและเข้มแข็ง ซึ่งคล้ายกับเธอในตอนนี้ที่เธอต้องแบกรับภาระกิจการของตระกูล ซึ่งแท้จริงแล้วเธอเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบกิโมโน อยากลองชิมอาหารหลายๆอย่างเช่นเดียวกับแม่ของเธอ นั่นทำให้เธอตัดสินใจที่จะเข้าร่วมเทศกาลตามปรารถนาของตัวเธอเอง เมื่อถึงงานเทศกาลในช่วงบทสนทนาระหว่าง Ayaka กับนักเดินทางเหล่านั้น แสดงให้เห็นถึงใจที่หวั่นไหวของ Ayaka ที่มีต่อนักเดินทาง หลังจากร่วมกิจกรรมเทศกาลไปจนถึงแผ่นไม้ขอพร ทั้งสองต่างขอพรในสิ่งที่ตนนั้นปรารถนา เมื่อขอพรเสร็จ เราจะเห็นได้ว่า Ayaka ขอพรให้ชาวเมืองอินาซึมะมีความสงบสุข ในขณะที่ตัวนักเดินทางนั้นขอให้พบกับน้องสาวของเขานั่นเอง เข้าสู่ช่วงทฤษฎี ณจุดๆนี้แสดงให้เห็นถึงทั้งสองมีจุดหมายปลายทางที่ต่างกัน นั่นหมายความว่าทั้งสองไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ และ Ayaka รู้ถึงสิ่งนี้ดี ระหว่างทางที่ทั้งสองเดินทางกลับจากเทศกาลในป่าชิงจู แล้วทั้งสองก็เริ่มสนทนากัน Ayaka ได้กล่าวขอบคุณที่เรามาร่วมงานเทศกาลด้วยกัน และขอเก็บเรื่องราวที่แสนพิเศษในวันนี้ไว้ในใจของเธอ Ayaka สังเกตเห็นถึงความตั้งใจของนักเดินทางในการตามหาน้องสาว จึงถามถึงการตามหาน้องสาว และเมื่อนักเดินทางได้ตอบกลับด้วยความตั้งใจในการตามหาน้องสาว ก็ทำให้ Ayaka ครุ่นคิดสักครู่ แล้วตอบกลับว่าเข้าใจแล้ว เธอยังกล่าวอีกว่าไม่ว่ายังไงก็ต้องตามหาน้องสาวให้ได้ อย่ายอมแพ้นะ ตัวเธอนั้นจะคอยเป็นกำลังใจให้ ในฐานะเพื่อนนะ หลังจากนี้จะเข้า cutscene ที่ Ayaka ระบำอำลานักเดินทาง เพราะเธอรู้ว่าวันหนึ่งนักเดินทางจะต้องจากลาเธอ และออกจากเมืองอินาซึมะเพื่อไปตามเส้นทางของแต่ละคน
旅人さん、もう一つ行いたいことが、
และเธอหวังว่าการระบำอำลานี้จะทำให้นักเดินทางจดจำเธอไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ตาม
お時間を少々いただけませんでしょうか。お。
どうか見ていてください。
จนกระทั่งเธอระบำเสร็จ แล้วก่อนที่ทั้งสองจะอำลากัน เธอกล่าวว่าเส้นทางต่อจากนี้เธอไปเองคนเดียวได้ แล้วทั้งสองก็เดินแยกออกจากกันตามเส้นทางของแต่ละคน เนื้อเรื่องทั้งหมดที่ Mihoyo จัดวางมาให้นักเดินทางกับ Ayaka เหมือนเดทกันนั้น แท้จริงแล้วมีมุมมองหรือเรื่องราวที่แฝงไปด้วยความรักที่ไม่อาจเป็นจริงได้ ดังเส้นคู่ขนานที่ไม่อาจบรรจบพบเจอกันได้ เนื้อเรื่องช่าง Deep Dark Fantasy ซะเหลือเกินนะครับ ถ้ายังจำกันได้ Ayaka ได้มอบปิ่นปักผมให้กับนักเดินทาง ตามธรรมเนียมหรือวัฒนธรรมของจีนนั้น การให้ปิ่นปักผมแก่คู่รักเมื่อต้องแยกจากกัน ฝ่ายหญิงจะหักปิ่นปักผมของตนออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเก็บไว้ที่ตนเอง อีกส่วนมอบให้แก่ฝ่ายชายไว้เป็นของดูต่างหน้า และรอวันที่ทั้งคู่กลับมาพบกันอีกครั้ง ซึ่งใน Genshin ไม่ได้หัก แต่เราสามารถตีความหมายในกรณีนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้เรื่องราวที่ผมเล่ามาเป็นเพียงทฤษฎีหรือมุมมองเท่านั้น เพื่อเพิ่มความลึกของเนื้อเรื่องเท่านั้นเอง ผมเซอร์เล็ก Seiywnick จันทร์อังคารพุธผู้ชื่นชอบในเรื่องราวที่ปวดตับ ขอจบเรื่องราวไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ